สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผม OnefirstPRP และตอนนี้ทุกท่านอยู่ในเกม Spooker Home Cook โอเค เพื่อที่จะไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราเริ่มกันเลย กด Play New Game
Hello, I am Spooky. And this is my home.
เข้ามาอยู่ที่นี่เนี่ย ปล่อยออก ไป
Can you, humble player,
ปล่อยออกไป
make it through a thousand rooms? Can you find what lies at the end? Or is there even an end? Because I, I don't really know. Anyway, just, just go.
ผมจะมาที่นี่ทำไมเนี่ย ผมอาจจะมาหาอะไรสักอย่างก็ได้ จะน่ากลัวขนาดไหน มันจะทำอะไรผมได้หรือเปล่า แล้วเมื่อไหร่ผีจะมาเนี่ย โอ้โห เดินไป โอ้โห ถ้าไม่วอนี่เป็นเกม spooky ผมว่า map draw คืออะไรเนี่ย puzzle เหรอ หรือไม่ใช่ อ๋อ ห้องโง่ๆ ไปต่อ อืม นี่มันแบบดอ อุ้ย แหลก โหลดผีเปล่าเนี่ย เฮ้ย พวก กำลังหิวน้ำกาแฟพอดีเลย นี่คืออะไรเนี่ย สำรวจดูก่อน โอ้โห ประตูเน้นๆ ขวาร้ายซ้ายดี มันไม่มีขวานี่หว่า โอเค ผมตรงไปเลย เอาตรงไปได้ด้วย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอไปสำรวจด้านในห้องก่อนว่ามันมีอะไร เอากลับไปไม่ได้ด้วย เอา โอ้โห จังเลย นี่ตัวอะไรตามหลังมาไหมเนี่ย ไม่มี ไปต่อ โอ้โห แมปดอชัดๆ ไป อุ๊ย อะไรน่ะ ไปกระพริบ ผีหรือเปล่า อุ้ย เมฆน่ารัก เอ๋จำสแกร์ เอาไม่มี จะเอ๋ จะเอ๋ เมื่อกี้มีทางแยก ขอไปดูทางแยกก่อน เพื่อ ทำทางแยกมาเพื่อ ตายผมไปโทษท่านผู้ชม นี่อะไรเนี่ย โอ้โห นรกอะไรกัน เอ๊ะ อันนี้มันเลือดดำหรือเปล่า หรืออะไรวะ คล้ายๆเส้นผมเส้นด้ายอะไรสักอย่าง ที่เหมือนเมือก We are when เฮ้ยเตียงนอน thank you กด E กด E เยอะ เยอะ เฮ้ย ผมว่าด้านในนี้ต้องมีจัมป์สแกร์ท่านผู้ชมเชื่อไหม หนึ่ง สอง สาม เปิดตู้ได้ไหม Q E ไม่ได้ เตียงนอนนอนได้เปล่า สีม่วง หืม ไม่ได้ โอ้โห แล้วใครมันชอบมาแอบเล่นหมากรุกกันแถวนี้เนี่ย โอ้โห ไปต่อห้องที่ยี่สิบ แป๊บ นี่ไงว่าละ โอ้โห สวัสดีน้องเมฆ อันนี้มันเมฆหรือสลามเนี่ย ดูทรงแล้วไม่ใช่เมฆ ไม่ ไม่น่าใช่เมฆสลาม น่าจะเป็นผีมากกว่า เกมนี้มันก็เป็นเกมผีแต่ไม่มีผี อืม อยากเจอผี อยากโดนผีไล่ว่ะ แจ๊บ อุ้ย แหลกๆ โหลดผีหรือเปล่า ห้องนี้ต้องมีแน่นอน มีลางสังหรณ์อะไรบางอย่าง ปุ๊บ เข้าไปเลย นี่ไงว่าละ โอ้โห อันนี้ไม่ได้เล่นมาก่อนนะเนี่ย โอ้โห เดาถูกเฉย แล้วบรรยากาศเริ่มเปลี่ยนละ จังหวะนี้จะโดนผีไล่หรือเปล่า ชึบ เอา โผล่มาห้องโง่ๆเหมือนเดิม เฮ้ย เปิดได้เปล่า เปิดได้เปล่า เปิดสิวะ เปิดสิวะ โอ้ ทำมาเพื่ออะไร หรือว่าในอนาคตหน้ามันอาจจะมี เฮ้ย แหม เดี๋ยวนี้นอนหรูหราขึ้นนะเนี่ย โอ้โห ใต้เตียงมีอะไรไหมเนี่ย นั่ง นั่งไม่ได้ ช่างมัน เทียนนี่มันทำอะไรกับมันได้บ้าง ไม่ใช่ว่าฉากจบลับนี่มันต้องจุดเทียนนี่จบเลยนะ เอ๊ะ หรือว่ามันอาจจะมีไฟแช็กอยู่ห้องที่สามสิบสองนะฮะ อุ๊ย อุ๊ย นี่มันได้เสียงจากด้านหลัง มันจะมาดูข้างหลังเหรอเพื่อน เพื่อน เปิดประตูหน่อยเพื่อน แม่เรียกคอแล้วก็จากไป แจ๊ อุ้ย สะดุ้งหมดไอ้กาแฟเปรต อืม ดุ้งโหยงเลย นี่รอให้ตายใจเนี่ย ขวาร้ายซ้ายดีเปล่า โอ้ ขวาร้ายซ้ายดี รอบนี้ หนึ่ง สอง สาม ว่าแต่จะนับทำไมวะ นี่ไง อุ้ย นี่คืออะไรน่ะ จะมีผี เฮ้ย เริ่มมีความหวังขึ้นแล้วว่า จะโดนผีไล่แล้ว แล้วรอบๆนี้คืออะไร มันคือหินย้อยหรือว่ามันคือศพมนุษย์ หรือว่ามันเป็นห่อศพอะไรสักอย่าง แต่ว่าห้องเหมือนว่านี้จะเป็นถ้ำนะ โอ้ย มืดนะเนี่ย เนี่ย เนี่ย ไม่มีเชือกอีกแล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ย ฝั่งนี้ก็ไม่มี ไม่ได้ ไม่ได้ อุ้ย นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าไอ้ ไอ้ผีร้อนมาโดนจับอยู่หรือเปล่า หรือว่านี้มันแค่เป็นอะไรสักอย่าง แต่ว่าอันนี้ เออ มันอาจจะเป็นพัซเซิลอะไรก็ได้นะ มันอาจจะแบบมองไม่ออกอ่ะ หรือมันอาจจะเป็นรูปภาพเฉยๆ อืม ก็ช่างมัน แต่ที่รู้ก็คือมันจะมีกรงอยู่ในถ้ำ แล้วตะกี้มันจะเป็นเหมือนปีศาจอะไรสักอย่างอยู่ในถ้ำเหมือนกัน แต่ว่าเป็นถ้ำแดง หรือว่ามันปีศาจอาจจะกักขังคนนี้อยู่ก็ได้ งั้นเราไปต่อกันเลย เผื่อจะได้รู้อะไรมากขึ้น อืม โอ้โห เสียงอะไรน่ะ เหมือนเสียงฝีเท้าใครสักอย่าง ใครมาซ่อมหลังคาวะเพื่อน อื้อหือ เสียงสังกะสีโคตรดังเลย จริงแจ๊บ อะไร ตะกี้มันเกิดอะไรขึ้น ผมหรือว่าผมไม่ทันสังเกต โห เพื่อน พวก พวกหล่อนนอนกันได้ไงเนี่ย โห เตียงเหล็กขนาดนี้ อื้อหือ ว่าละทำไมถึงตายกัน ไปดีกว่า จึ๊บ อุ้ย ห้องเหมือนเดิมเลย ชึบ ทางขวามีแล้วเปล่า หรือประตูเฉย ก็มีประตูเฉย แต่ถ้าให้ผมเดาประตูที่ห้าสิบมันต้องมีสักอย่างนี่แหละ ทางยาวเปล่าเนี่ยเพื่อน โอเค ไม่ยาวนะ โอเค ประตูอย่าเลื่อนนะ โอเค ไม่เลื่อน ไปกันต่อ หุ้ย ทำไมมืดจังวะ โอ้โห เพื่อนมาในปราสาทร้างไม่พกอะไรมาเลยอะนะ อย่างน้อยใช้ไฟฉายก็ได้ ห้องที่ห้าสิบละ นี่ไงว่าแล้ว อะไรอะ ไม้กางเขน ไม่ต้องทำอะไรกับอันนี้ นี่ไง อ๋อ ที่เซฟเกม ถึงห้องที่ห้าสิบแล้วมันให้เซฟเหรอเนี่ย โอเค งั้นไปกันต่อ อีเปล่า กดตัว อี อืม อะไร จะได้ไปเกิดไกล เฮ้ย เฮ้ย อาจจะมีตัวอะไรไล่เราก็ได้นะ นี่ไง โอ้ย เริ่มมีเสียงร้องแล้ว ตอนนี้ ไปกันต่อ แจ๊บ ยังไม่มีเหมือนเดิม คนนั้นที่อยู่ในกรงหรือเปล่า โอ้โห อะไรครับเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนพวกเราจะเข้าใกล้ความตายมา มากขึ้นละ แต่มันมีหลอดเลือดให้ แล้วก็หลอดสีเขียวให้ นี่มันน่าจะมีอะไรสักอย่างที่เราต้องสู้แน่นอนเลย ดูสิ แล้วทางนี้ไปทางไหน ลองมาขวาก่อนแล้วกัน เชิบนี่ อ๋อ นี่ทางไปต่อแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอไปฝั่งซ้าย เผื่อมีอะไร ไปต่อกันเลย อันนี้เหมือนเป็นเมือก เหมือนเป็นน้ำลายอะไรสักอย่างของไอ้ตัวนั้นแน่เลย อ๋อ รู้ว่าที่มันติดตรงรูปภาพนั้นหรือเปล่า ที่มันแดงๆ แล้วมันมันมีเส้นผมอะไรเยอะๆอะ แล้วมันจะมีไอ้คราบสีดำติดอะ อุ้ย โอ้ยแล้วมันตามมาแล้ว อ๋อมีปุ่มวิ่งด้วย อ๋อ หลอดสีเขียวคือปุ่มสตามิน่า อ๋อ เข้าใจละ เข้าใจละ อยากเห็นหน้าผีว่ะเพื่อน เชี่ยมันตามมาแล้ว เฮ้ยพวก ตามมาให้เร็วกว่านี้หน่อยสิ ไม่ระทึกเลย เฮ้ย แต่อยากลองตายดูอะ ไอ้ผี สวัสดีจ้า เอือ อ้าว มัน มันแค่เลือดลดนี่หว่า มันไม่ถึงตาย โอเค เก็ตละ เก็ตละ มันแค่เลือดลด แต่อยากลองตายดูอะ แต่มันไปถึงห้องที่ห้าสิบไปนะ ไม่เป็นไร เสียเวลา ตาย ชึบ วิ่งไปเลย จนมันวิ่งช้าไม่ต้องห่วง วิ่งหนีรอดแน่นอน อันนี้มันเป็นเมือก เหมือนน้ำลายมันหรือเปล่า โอ้โห ทำเป็นกับดักเต็มเลยนะ ไอ้ปีศาจ ตาย แค่นี้มันก็ตามมาไม่ทันละดู แชะมันตามมาทันได้ไงวะเนี่ย ไปกันต่อ แล้วใครมาเล่นมา ขอดูอีกอัน เออมันเป็นไฟแล้วก็มี อะไรสักอย่าง ไปต่อ ไปต่อ คลิก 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 โอเค ช่วยตามมาอยู่เปล่า ยังตามมาอยู่ ผีตัวเขียวๆ ฟันแหลมๆ เป็น สอง ดี มันเป็นตัวอะไรสักอย่าง เฮ้ย เหมือนว่าเพลงจะเงียบไปละ มันไม่น่าตามมาแล้วเปล่า เออใช่ ไม่น่าตามมาละ แต่มันไม่มีไฟ มันน่าจะต้องหาห้องที่มันมีไฟติดข้างบน ตอนนี้ที่รู้คือมันจะเป็นรูปแรกที่มันจะเป็นเมือกสีดำๆ แล้วก็มันจะเป็นพวกเส้นอะไรพวกนี้ แล้วรูปที่สองที่พวกเราเจอก็คือจะเป็นปีศาจที่มันอยู่ในถ้ำสีแดงอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วรูปที่สามที่พวกเราเจอมันจะเป็นคนที่แบบ ถูกขัง เฮ้ย หรือว่าคนที่ถูกขังอาจจะเป็นไอ้ ผีตัวนั้นที่มันมาบอกเราตอนต้นเกมก็ได้นะ แต่ผมก็ไม่รู้มันพูดอะไรดิ ผมแปลไม่ค่อยเก่งด้วยอะ แล้วอีกรูปหนึ่งที่พวกเราเจอตรงนั้นก็คือรูปห้องที่มันมีไฟอยู่ตรงกลาง มันอาจจะเป็นอะไรสักอย่าง แต่นี่ถึงห้องที่เจ็ดสิบแปดละ อ่ะ กลัวเดี๋ยวมีตัวอะไรวิ่งมา โอ้โห สะดุ้งหมดเลย ไอ้แมงมุม หืม จะไปย่างกินแม่งเลย อันนี้อีกรูปหนึ่ง เหมือนมันเป็น นรกหรือเปล่าเนี่ย น่าจะนรกนะเนี่ย ดูจากไฟแล้วมันเป็นลาวาในนรกอะไรสักอย่าง หรือว่าคนที่นี่เขาอาจจะทำเกี่ยวกับพิธีกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละ อุ้ย ไม่สู้ไม่ให้เสียง หืม แต่ว่าแต่หน้าตาก็น่ารัก ไปดีกว่า อย่างน้อยมันก็ไม่ใช่ฟักทองที่มันหน้าผีหรอกว่า จริง อุ้ย นี่ไงที่ต้องการ นี่ไง นี่ไงที่ต้องการ โอ้โห ตามหามาตั้งนาน เก้าอี้ไม่มี เออ ไม่มีเชือกเลย โอ้โห ตามหามาตั้งนาน ไปเลย ไปต่อ เก้าสิบ ต้องมีอะไรบ้างแหละ หวัง หวังว่าทางเกมนี้จะไม่เจอผีตัวเดียวนะ ตรงนี้จำได้ว่าเป็นเก้าอี้เฉยๆ โง่ๆ แล้วมันจะเป็น อุ๊ย ทาง รอบนี้ทางมันเปลี่ยนว่ะ ทางมันเปลี่ยนว่ะ ลงเก้าอี้เหมือนเดิมไหมเนี่ย ดูน่าจะเก้าอี้เหมือนเดิมนะ เอ้า รอบนี้ทางนี้ตัน ไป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  รีบไปดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลา จะต้องไปตัดต่อคลิปอีก เดี๋ยวลงไม่ทัน ไปเลย อุ๊ย ห้องนี้มันแปลกๆ เฮ้ย ห้องที่มันมีไฟตรงกลาง เอ๊ะ แต่ว่าในรูปมันไม่ใช่ไฟอย่างนี้นี่ มันเหมือนเป็นไฟดวงเดียวนะ ไม่น่าใช่ ไปเลย เฮ้ย ห้องเปลี่ยนว่ะรอบนี้ ทางนี้ได้ไหม ทางนี้คืออะไร ทางไปต่อเหรอ แต่ต้องลองไปเปิดตรงนี้ก่อน นี่คืออะไรเนี่ย มันคือตัวอะไร มันเหมือนเป็นก้อนสมองอะไรสักอย่าง ว่าแต่ทำไมเกมมันดูกาวจังวะเพื่อน ก้อนสมองโง่ๆกับปีศาจที่เดินเป็น สอง ดี ลอยได้ อืม เหมือนว่ามันจะทำอะไรไม่ได้นะ รู้สึกว่ามันมีรอยร้าวตรงนี้เหมือนมันจะแตกออกมาได้ทุกเมื่อเลยนะ หวังว่าคงจะไม่มีวันนั้นนะ แต่ผมว่าถ้ามันแตกมามันก็ทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอก มีแค่สมองกับสาหร่ายสักอย่างน่าจะเป็นแมงกะพรุนแหละ แมงกะพรุนกลายพันธุ์หรือเปล่า ไป ไปกันต่อเลย ชึบ มัน ชึบ อุ้ย ห้องเหมือนเดิมหรือเปล่า เหมือนเดิม แต่เราไปสำรวจดูก่อนเผื่อมีอะไร จะได้ไม่พลาด โอเค ไปกันต่อเลยครับ เอ๊ะ เอ้ย ไม่มีอะไร ห้องเก้าสิบเก้าแล้วฮะ ตอนนี้ ในห้องกรงขังไม่มีอะไร โอเค ผมว่าห้องที่หนึ่งร้อยนี่ต้องเตรียมใจไว้ละ สาม สอง หนึ่ง ไป ชึบ เอา เก็บไปทำ อี พี สอง ดีกว่า โอเค ตอนนี้ก็กราบขอบพระคุณผู้ชมทุกคนที่มาดูเนี่ยครับ ตอนนี้ แล้วทีนี้ก็จบคลิปไปแล้ว แล้วอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ โอเค งั้นผมไปก่อนละ บ๊ายบาย